เราอะตัดสินใจดูแบบจริงๆไม่ได้ดูตัวอย่างด้วยเกริ่นก่อนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เขาอะเอาภาพยนตร์ไต้หวันใช่ไหมมารีเมค Marry My Dead Body ใช่ไหม
อืม
เอาเรื่องนั้นมาแล้วก็มาทำก็ตอนแรกที่แบบประกาศก็คือแบบเป็นรูปแบบว่าบิวกินหน้าน่วมอยู่แล้วก็ถือรูปพีพีอยู่ยังไงก็ต้องดู
อืม
ยังไงก็ต้องดูเนาะแล้วผู้กำกับก็เป็นพี่หมูด้วยอะยังไงก็ต้องดูอะนั่นแหละหลักๆถึงแม้ว่าจะถูกขายด้วยพีพีบิวกินเนาะแต่หลายๆคนก็บอกว่ามันก็ถ้าไม่ใช่พีพีบิวกินจะเป็นใครอีกอะไรเงี้ยเอาจริงๆก็จริงแหละดูแล้วเคมีเคใจเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแฟนคลับคู่นี้มานานแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าจะต้องหาคู่นักแสดงสักคู่หนึ่งที่จะมาเล่นบทแบบนี้แล้วต้องเล่นได้ขนาดนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าจริงๆมันมีความกังวลอยู่เรื่องนึงเนาะเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องแต่งงานเรื่องของชายกับผู้ชายกับผู้ชายประเด็นเรื่องนี้มันเป็นประเด็นเรื่องของสมรสเท่าเทียมซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่ากังวลใจเหมือนกันกับตอนแรกที่เราเห็นใบปิดโปสเตอร์มาเพราะว่าจังหวะของใบปิดโปสเตอร์มามันเป็นจังหวะที่ประเทศไทยเรากำลังจะมีตัวพรบสมรสเท่าเทียมก็กำลังกังวลอยู่ว่ากำลังกังวลแทนหนังเนาะว่าเฮ้ยการที่เขาเอาประเด็นนี้เข้ามามันจะชูเรื่องของแบบสมรสเท่าเทียมมากจนแบบอาจจะเกินไปหรือเปล่าหรือว่า มันอาจจะไม่สอดคล้องกับยุคสมัยหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีสมรสเท่าเทียมไปแล้ว แล้วหนังเรื่องนี้เอามาพูดเรื่องสมรสเท่าเทียมอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ฉลาดในการเล่าเรื่องมากเลยนะอันนี้ต้องชื่นชมทีมเขียนบทมากๆเลยว่าเขาเลือกหยิบจับประเด็นที่แบบพูดถึงเรื่องของความเท่าเทียมในมุมอื่นๆได้เยอะมากเลยอะเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครอะไรเงี้ยเราว่ามันก็ดีนะการที่เขาหยิบยกเรื่องแบบความสัมพันธ์ที่แบบเอาเข้าจริงๆมันไม่ใช่แค่เฉพาะแบบที่มันจะมีคำถาม question อยู่หลายๆอย่างเวลาที่แบบคนพูดแบบอันนี้มันอาจจะเก่าหน่อยเนาะสำหรับคนที่เป็นแบบเพศเดียวกันที่รักกันแล้วแบบจะต้องแบบมีปัญหาแบบว่าเพราะนอกใจอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่าถามว่าความเป็นจริงแล้วอะไม่ว่าจะเพศไหนๆมันก็นอกใจกันได้ <laughs> จังหวะตัดไม่น่าเบื่อเลย
อืม
ไม่มีจังหวะแบบให้เราแบบ
เออแต่ไม่มีจังหวะง่วงนะ
ไม่มีจังหวะง่วงให้เราเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเรื่องนี้สนุกสนุกสนุก
อืม เออ